สวัสดีค่ะ ดิฉันนางแพรทอง ไชยยนต์ เป็นเจ้าหน้าที่ประจำแพรทองคลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์นะคะ วันนี้จะพาชมคลินิกแพรทองการพยาบาลและการผดุงครรภ์ค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บ้านเลขที่ 433 หมู่ 1 ตำบลกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
เข้ามาข้างหน้านะคะ ก็จะเห็นป้ายห้ามสูบบุหรี่นะคะ แล้วก็จะมีป้ายแสดงคลินิกนะคะ ให้เห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นป้ายแสดงกิจกรรมที่ให้ในคลินิกนะคะ แล้วก็วันเวลาทำการ ซึ่งเราจะเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตอนเช้า 6 โมงเช้าถึง 8 นาฬิกานะคะ ตอนเย็น 17 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา วันเสาร์และอาทิตย์และวันหยุดราชการเวลา 7 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา แล้วก็จะมีเบอร์โทรติดต่อนะคะ แล้วก็จะมีห้องตรวจนะคะ ด้านหน้าห้องตรวจก็จะเป็นคำประกาศสิทธิ์ของผู้ป่วยนะคะ ก็เป็นที่นั่งรอตรวจนะคะ ข้างหน้าก็จะมีที่วัดส่วนสูงแล้วก็ชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็มีป้ายห้ามสูบบุหรี่ติดอีกอันหนึ่งนะคะ
นี่จะพาเข้าไปดูข้างในห้องตรวจนะคะ เมื่อเปิดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นโต๊ะซักประวัติ ซึ่งคนไข้ก็จะยื่นบัตรนะคะ ยื่นบัตรเราก็จะซักประวัติทำเวชระเบียนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นตู้เก็บเวชระเบียน ก็จะมีเวชระเบียนสำหรับบันทึกประวัติของคนไข้นะคะ เป็นชื่อที่อยู่อะไรต่างๆ ทั้งแพ้ยาแล้วก็ประวัติการรับยานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์การตรวจนะคะ ก็จะเป็นที่วางใบอนุญาตนะคะ ก็จะเป็นตู้ยา ตู้ยาส่วนใหญ่ก็เป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะ ก็มีถาดนับยา ไว้นับยาประเภททั่วไปแล้วก็ยาปฏิชีวนะนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นเตียงสังเกตอาการของคนไข้นะคะ แล้วก็จะติดสอบถามอัตราค่าบริการและค่ารักษาพยาบาลได้ที่นี่นะคะ ให้เห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็ถ้าแพ้ยาหรือว่ามีโรคประจำตัวนะคะ ก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ อันนี้เป็นอัตราค่าบริการนะคะ เราก็จะติดให้เห็นชัดเจน ส่วนมุมนี้นะคะเป็นเตียงตรวจโรคนะคะ เตียงตรวจโรคซึ่งก็มี ม่านกั้นนะคะ เวลาจะทำหัตถการนะคะ แล้วก็มี ขยะเราก็แยกเป็นขยะติดเชื้อแล้วก็ขยะทั่วไปนะคะ มุมนี้ก็เป็นมุมทำหัตถการนะคะ การเตรียมทำหัตถการ ถ้าจะ ล้างแผลก็มีเซตล้างแผลที่ ใช้แล้วทิ้งนะคะ วางใส่ถาดแล้วก็ทำแผลนะคะ ถ้าจะฉีดยา ต่างๆ เข็มขยะมีคมก็จะทิ้งตรงถังนี้นะคะ ก็แยกทิ้งสลิงด้วยค่ะกับแอมยา แล้วก็จะมี กระมังแล้วก็ผ้าเช็ดตัวไว้เช็ดตัวลดไข้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีผังการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการส่งต่อ เบอร์โทร
ส่วนห้องนี้เป็นห้อง พักเจ้าหน้าที่นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็น ที่วางถังดับเพลิงนะคะ แล้วก็โซนไว้สำหรับญาติคนไข้นั่งนะคะ แล้วก็จะ มีป้ายบอกทางไปห้องน้ำนะคะ ซึ่งพื้นต่างระดับเราก็ทำเป็นสัญลักษณ์ให้เห็นชัดเจนนะคะ เดินมาอีกนิดหน่อยก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ รวมชายหญิงนะคะ ด้านนอกก็จะติดขั้นตอนการล้างมือให้นะคะ แล้วก็มีอ่างล้างมือ ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำแบบชักโครกนะคะ มีถังขยะ ทั่วไปให้ด้วยนะคะ แพรทองคลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์และวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดราชการนะคะ ให้บริการ รักษาพยาบาลเบื้องต้นในผู้ป่วยบริเวณข้างเคียงนะคะ ทั้งหมู่บ้านกุดหว้าและหมู่บ้านข้างเคียง ยินดี ต้อนรับทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ